วันที่ 9 กันยายน เจ้าหน้าที่กู้ภัยพุทธศาสตร์สงเคราะห์รับแจ้งเหตุมีสาวท้องแก่กำลังปวดท้องใกล้คลอด อยู่ที่รถกระบะทะเบียนระยอง ที่จอดติดน้ำท่วมอยู่บนถนนสุขุมวิทหน้าโรงพยาบาลแกลง อำเภอแกลงจังหวัดระยอง จึงรุดไปตรวจสอบพร้อมแพทย์และพยาบาล ให้นำเครื่องมือออกมาช่วยทำคลอด ที่เกิดเหตุมีน้ำท่วมสูงระดับหัวเข่า ซึ่งทางโรงพยาบาลปิดเส้นทางไม่ให้รถเข้าไปในโรงพยาบาล พบผู้หญิงท้องแก่ใส่ชุดคลุมท้องสีบานเย็นกำลังร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ในรถกระบะ เพราะใกล้คลอดเต็มที น้ำคร่ำแตกแล้ว เจ้าหน้าที่พยาบาลและเจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงรีบช่วยกันนำตัวออกมาจากรถ เพื่อจะพาเข้าไปทำคลอดในโรงพยาบาล แต่ปรากฏว่าเด็กใกล้จะคลอดแล้ว จึงต้องช่วยกันอุ้มขึ้นไปบนกระบะ และช่วยทำคลอดกันบนรถข้างถนนท่ามกลางน้ำท่วม ทารกคลอดออกมาได้อย่างสำเร็จ เป็นทารกเพศชาย มีน้ำหนักประมาณ 2.7 กิโลกรัม เวลาคลอด 9 นาฬิกา 59 นาที ก่อนจะพาทั้งแม่และทารกขึ้นรถเข็นเข้าไปในโรงพยาบาล เพื่อตัดสายสะดือ และดูแลหลังคลอดต่อไป ซึ่งล่าสุดปลอดภัยแล้วทั้งแม่และทารก แต่ยังคงพักฟื้นอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ